สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตาม ดูช่องสัตว์ชาแนล วันนี้พามาดู ลูกไก่ ซึ่ง แปลงสายพันธุ์ใหม่ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ ได้มาทั้งหมด 6 ตัว แม่พม่า อีกสัก 3-4 เดือน คงจะรู้ผล ไม่กล้าปล่อยข้างนอก ช่วงที่ผ่านมาฝนตก ได้ทั้งหมด 6 ตัวกรอกนี้ สีแดงแค่ 3 สีดำ 3 ตัว ครับชื่นชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้ ผู้อื่นได้ติดตามรับชมช่องนี้เลยครับ เดี๋ยวลองมาเล่นไก่ชนดู เล่นไก่ไทยได้สักระยะหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ